สวัสดีครับ พบกับผม ALPHA NEY หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปืนลูกซองที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้จะเป็น Benelli M ทู Tactical Rifle Sight นะครับ คือเป็น Benelli M ทู ที่เป็นศูนย์ Rifle นะครับ ไม่ใช่เป็นตัวพิเศษตัวแต่งอะไรนะครับ จะได้กล่องกระดาษนะครับ กล่องกระดาษแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นกล่องกระดาษ กระดาษลังนะครับ ส่วนตัวปืนนะครับ นี่คือตัวปืนนะครับ ปืนไม่ได้ขึ้นลำไว้นะครับ แต่มีกระสุนบรรจุอยู่ในหลอด ปืน Benelli M ทู เรียกสั้นๆว่า Benelli M ทู ดีกว่านะครับ ปืน Benelli M ทู นะครับ ความยาวลำกล้องตัวนี้นะครับ สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ สิบแปด นิ้วครึ่ง ถามว่ายาวไหม ผมถือว่ายาวนะครับ ถือว่ายาว ยาวมากนะครับ หลอดบรรจุได้เจ็ดนัดนะครับ บวกหนึ่งในลำเพลิงก็เป็นแปดนะครับ ในใบอนุญาต ปสามนะครับ จะต้องระบุเป็นแปดนัดนะครับ ลำกล้องเป็นเหล็กยิงลูกโดดได้นะครับ รีดลำกล้องมา ถ้าลองสังเกตดูดีๆ ตรงโคนจะใหญ่ แล้วก็ไล่ลงมาจนเล็กนะครับ ศูนย์ชื่อรุ่นนะครับ ชื่อรุ่น Rifle Sight คืออะไรนะครับ ก็คือศูนย์ ศูนย์หน้าและศูนย์หลัง นี่คือศูนย์หน้า ศูนย์หลัง จะอยู่ติดบนลำกล้องนะครับ ติดอยู่บนลำกล้องไม่สามารถถอดได้นะ ไม่สามารถถอดได้นะครับ มันติดฟิกไว้กับลำกล้องเลยนะครับ ศูนย์หน้าก็ไม่ได้แต้มสี ไม่ได้เรืองแสง เช่นกันศูนย์หลังก็ไม่ได้แต้มสี แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้เรืองแสงนะครับ ซึ่งการเล็งนะครับ หลักการเล็งเหมือนปืนสั้นนะครับ เหมือนปืนสั้นทั่วๆไปนะครับ ที่ ที่ศูนย์ติดปืนนะครับ นี่ครับ ข้างหลังจะเป็นใบแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็ใกล้เคียงกัน หลักการเล็งเหมือนกันนะครับ จัดยอดศูนย์หน้าให้อยู่กึ่งกลางศูนย์หลังนะครับ หลักการก็คือเหมือนกันนะครับ หลักการเดียวกัน เล็งเหมือนกัน ซึ่งถามว่าปรับตัวยากไหมก็ไม่ได้ยากนะครับ เล็งง่ายด้วยซ้ำผมถือว่าเล็งง่ายนะ เพราะว่าเราคุ้นชินกับศูนย์ปืนพกสั้นนะครับ ผมว่าที่จริงผมอยากได้ตัว หลังสะพานแต่ว่า มันไม่มีนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ วัสดุโครงกะโหลกปืน เป็นอลูมิเนียมนะครับ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ โก่งไกชุดลั่นไกตรงนี้จะเป็นโพลิเมอร์นะครับ <coughs> มี safe แบบ cross bolt ก็คือขวางตรง โก่งไกนะครับ safe ก็คือ เป็นจุดสีแดงตรงนี้นะครับ ถ้ามีจุดสีแดงตรงนี้โผล่ออกมาทางซ้ายนะครับนั่นคือปืนอยู่ในสภาพพร้อมยิงนะครับ แต่ถ้า ตัวใบสู่หลังที่ว่าที่เอ้ยขออภัยครับ ตรงปุ่ม safe ที่เป็นสามเหลี่ยมยื่นออกมา นั่นคือ อยู่ในสภาพ safe อยู่ในปืนสภาพ safe นะครับ แล้วก็ ความพิเศษของ Benelli M ทู ก็คือ ได้ระบบ Intershear นะครับ ก็คือ ใช้แรง recoil จากกระสุนในการผลักลูกเลื่อนนะครับ พันท้าย Comfortech ได้พันท้าย Comfortech นะครับ แล้วก็ยางนิ่มมากนะครับ แรง recoil ของ Benelli M ทู ก็คือจะ ตามลูกศรตรงนี้นะครับ แรงมันจะถอยลง แล้วก็มี สปริง recoil เหมือน buffer ของปืน เอ อาร์ นะครับ อยู่ในพันท้าย นะครับ กะโหลกไม่ได้เจาะรูใส่ Picatinny มาให้นะครับ ต้องเจาะเองใส่เองนะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ค่อยไป ติดกันเองนะครับ ลิ้นบรรจุกระสุนนะครับ แล้วก็ความพิเศษของ Benelli M ทู ก็คือ ถ้าเราใส่บรรจุกระสุนไว้ แล้ว เราจะใช้จะขึ้นลำ สังเกตนะครับว่า กระสุนไม่เข้านะครับ ทั้งที่ว่าในหลอดในหลอดมีกระสุน ในหลอดมีกระสุน แต่ว่าขึ้นลำ ขึ้นลำแล้วลูกไม่เข้า นะครับ ขึ้นลำลูกไม่เข้า เราจำเป็นต้องกดปุ่มเรียกลูกทุกครั้งนะครับ ในการ ขึ้นลำนะครับ ถ้าไม่กดปุ่มเรียกลูกปุ่มนี้ก็ ไม่สามารถที่จะขึ้นลำได้นะครับ ถ้ากดปุ่มเรียกลูกปุ๊บ สังเกตนะครับ <coughs> ลูกก็จะ ไหลออกมาจากหลอดมารอ มารอไว้นะครับ แล้วเราก็ขึ้นลำ ขึ้นลำอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็เมื่อทำการยิงนะครับ ลูกก็จะป้อนเข้าไปเรื่อยๆนะครับ โอเค แต่ยังมีลูกอยู่ในหลอดนะครับ แต่ผมเคลียร์ลูกเมื่อกี้ออกไป ระบบเรียกลูกนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ เมื่อคุณยิง แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนชนิดกระสุนนะครับ ที่ต่างจากที่บรรจุไปนะครับ ยิงแล้วก็กดปุ่มเรียกลูก มันก็จะค้างนะครับ แล้วเราก็เอาลูกที่เราต้องการจะใส่แบบชนิดใหม่นะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็ปิดลำเลื่อน แล้วก็ทำการยิงนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ผมยิงลูกปลายร้อยนัด หรือลูก birdshot ลูก birdshot เต็มลำเลย แต่ผมต้องการที่จะยิงลูกโดดนะครับ ต้องการจะยิงลูกโดด ในระหว่างที่ทำการยิง กดปุ่มเรียกลูกเพื่อเคลียร์ดักลูกในหลอดเอาไว้นะครับ แล้วก็ใส่ลูกใหม่ แล้วก็ทำการยิงนะครับ หรือว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นสิ่งที่ผู้ผลิตต้องการหรือเปล่า มันก็เหมือนกับเป็นการ safety ไปในตัวนะครับ ก็คือถ้าคนที่ไม่ใช่เจ้าของปืนแล้วไม่รู้ระบบมาขึ้นลำเล่น ก็จะไม่สามารถขึ้นลำได้นะครับ เหมือนในบ้านมีเด็ก แล้วก็เหมือนมีคนที่ไม่หวังดีนะครับ มาใช้ปืน ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นลำได้ เพราะว่าต้องกดปุ่มเรียกลูกนะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ มีอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้ลูกขึ้นมาได้นั่นคือกดเหนี่ยวไกซึ่งมันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะอันตรายนะครับ สังเกตนะครับ ขึ้นลำแล้วลูกไม่เข้านะครับ กดเหนี่ยวไกลูกก็จะมารอ แล้วก็ขึ้นลำใหม่เช่นกันนะครับ <coughs> โอเค น้ำหนักไกปืนคร่าวๆนะครับ ผมไม่แม่นเท่าไหร่นะ เรื่องสเปคตามชีตนะ น้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณห้าปอนด์ ไกคมนะครับ ไกคม เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบ ทดสอบไกการลั่นไกให้ให้ชมนะครับ นี่คือไกเป็นไกโค้งนะครับ <coughs> ลาก ระยะลากประมาณนี้ ถือว่าเป็นไกที่คมมากนะครับสำหรับปืนลูกซองนะครับ ถือว่าเป็นไกคมมากนะครับตอนนี้ปืนเคลียร์นะครับ ตอนนี้ปืนเคลียร์ ไม่มีลูกทั้งในหลอด แล้วก็ในรังเพลิง <coughs> หลอดตรงลิ้นในหลอดจะเป็นอลูมิเนียมสีแดงแบบนี้นะครับ เพื่อให้เห็นชัดนะครับ ผมส่วนสูงผมหนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ เป็นคนตัวเล็ก ไม่ได้สูงนะครับ ผมจะทำการประทับบ่าให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมนะครับว่าคนตัวเล็กจะใช้ปืนยาวแบบนี้แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ถือว่ายาวมาก ใจผมอยากได้ เอ็ม โฟร์ สิบสี่ นิ้ว แต่ว่ามันราคาสูงเกินไปนะครับ เอื้อมไม่ไหว ก็จัดตัวนี้มาแทนนะครับ ลำกล้องยาวไม่มีผลครับ เราใช้ท่าการยิงนะครับ ถ้ายิงในที่แคบ ยิงในพื้นที่จำกัด เราก็เห็นท่าในการยิงได้นะครับ ไม่ใช่ว่าปืนมันยาวแล้วจะใช้ในเชิง tactical ไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่การฝึกฝนและการประยุกต์ครับ ปืนตัวนี้ไม่จำเป็นต้องประทับไหล่นะครับ คือถือลอยๆอย่างนี้แล้วก็ยิงได้นะครับ ถือลอยๆแล้วก็ยิงได้นะครับ ถ้าเข้าในมุมที่แคบ มันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ ที่เราจะใช้เข้าในพื้นที่จำกัดนะครับ ไม่จำเป็นต้องประทับไหล่อัดไหล่แบบนี้ตลอดเวลา ซึ่งมันจะเป็นจุดที่ทำให้เราเสียเปรียบนะครับ เขาอาจจะมาจับปืนคว้าปืน แย่งปืนจากเราได้นะครับ เราก็ต้องมีการฝึกฝนที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ตัวนี้ผมอยากจะเสริมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการ reload นะครับ ค่อนข้างทำได้ยากนะครับ เพราะไอ้ตรงนี้ที่เว้าของลิ้นแม็ก มันจะงับนิ้วพอดีเลย มันจะงับนิ้วพอดี แล้วมันจะงับเจ็บด้วยนะครับ พี่ๆหลายท่านแนะนำให้เปลี่ยนนะครับ เป็นแบบที่ไม่มีตรงรอยเว้าแบบนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นของทารานหรือของใครก็ได้ที่เป็นของแต่งที่ว่ามันไม่มีรอยเว้านะครับทำให้เวลาเรายัดยัดลูกนะครับ มันจะได้ไม่งับนิ้วตอนเราดันลูกเข้าไปสุดนะครับ ซึ่งผมโดนมาหลายครั้งมากเลยนะครับ ตอนช่วงรับปืนมาแรกๆ แล้วก็รอหัดซ้อม reload นะครับ แม่งทำโคตรยากเลยนะครับ แต่ก็อยู่ที่การฝึกฝนครับ ฝึกมันฝึกกันได้นะครับ หรือเราจะไปแต่งเอาลิ้นแบบไม่มีตรงรอยเว้าตรงนี้ก็ได้นะครับ ผมก็ว่าอยากอยากจะเปลี่ยนอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวถ้าผมเปลี่ยนผมจะมาทำคลิปแนะนำการถอดเปลี่ยนตัวนี้นะครับ แล้วก็ปุ่มปลดสไลด์ค่อนข้างจะเล็กนะครับ ผิดจุด ปุ่มปลด ลูกเลื่อนค่อนข้างจะเล็ก ทำให้ในการจะกดมันถ้าเราไม่แม่นจริงๆมันกดบางทีมันกดไม่โดนนะครับ เนี่ยครับ บางครั้งเรากดไม่โดน เพราะว่ามันเล็กนะครับไม่เหมือนตัวแต่ง เหมือนพวกตัว Speed ตัว เอส พี นั่นคือก็แต่งใส่อันใหญ่มาให้นะครับ แล้วก็ตัวคันดึงลูกเลื่อนค่อนข้างจะเล็กและก็สั้นนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับค่อนข้างจะเล็กแล้วก็สั้น ควรที่จะเปลี่ยนให้มันใหญ่เพื่อทำการ ขึ้นลำได้ ง่ายนะครับ เอ่อแล้วก็ Benelli M ทู มีของแต่ง support นะครับในการ เปลี่ยนรางหน้าให้เป็นราง M-Lock นะครับทำการติดไฟฉายติดเลเซอร์ ติดอะไรก็แล้วแต่ติดจิ๊บมือนะครับ มีของแต่ง support ให้นะครับ ยี่ห้อ Side Industry นะครับเป็นราง กระโจมมือหน้าแบบอลูมิเนียมนะครับซึ่งเป็นตัว M-Lock เดี๋ยวผมสั่งไปแล้วแหละตอนนี้แต่ว่าของยังมาไม่ถึงนะครับถ้าของมาถึงเดี๋ยวผมจะ ใส่ให้ดูนะครับ ว่าแต่งให้เป็นแนว tactical ไม่ใช่แนวปืนแข่งนะครับจะเป็นยังไงใน Benelli M ทู ตัวนี้นะครับ ผมว่าเป็นปืนที่สวยนะครับสวยมากทรงดีมาก ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับให้ เพื่อนๆได้รับชมกัน นะครับกดแชร์ให้ เพื่อนๆที่สนใจในปืน Benelli M ทู ได้เข้ามารับชมนะครับส่วน ข้อมูลผมไม่แน่นผมยอมรับผมไม่แน่นในเรื่องข้อมูลผมอยากจะมารีวิวแบบความรู้สึกตัวเองล้วนๆนะครับไม่ได้อยากจะมาท่อง spec sheet ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็ขออภัยถ้า ข้อมูลผิดพลาดหรือ ประการใดนะครับ ขออภัยไว้ณที่นี้แล้วก็คลิปหน้า หรือคลิปต่อไปก็จะปรับปรุงให้ดีขึ้น เรื่อยๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับถ้า มีอะไรอยากจะพูดคุยกันก็คอมเมนต์ มาใต้คลิปคุยกันได้ นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับไม่มีอะไรแล้วสำหรับปืนกระบอกนี้ นะครับ ลูกเลื่อนเป็นแบบลำหมุนนะ ลืมบอกไป เป็นแบบหมุนหน่วงเวลา นะครับ ยังไม่ได้ยิง แต่ว่าอีกไม่นานก็จะได้พาไปยิงที่สนามนะครับ วันที่ผมสะดวก นะครับ ก็จะทำคลิปยิงมาให้ดูด้วย นะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ